เอาใจคนรักรถเก๋งกับเก๋งนางฟ้าราคาประหยัดป๋ายะจัดให้มาอีกแล้ว มาครับก่อนอื่นทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีครับมื้อนี้จัดให้สำหรับเก๋ง Honda City นะครับหรือว่าเก๋งนางฟ้าปี สองพันสิบหก เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัวรองท็อปนะครับผมมาไหมนะครับไฟอาจสิมีเปื้อนหน่อยนึงเดี๋ยวคัดให้เฮ็ดความสะอาดให้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับล้อเป็นล้อแม็กนะครับของ Honda นะครับผมเดี๋ยวเอาอย่างนี้เปลี่ยนแม็กใหม่ให้มาพี่น้องสามารถเลือกไล่แม็กได้เลยบวาสิเป็นที่ อี สามสิบเจ็ด อาร์ พี วัน ซี แปด อาร์ อี สามสิบ ใบพัดล้อเวลโชกุน จี ที อาร์ อาร์ ที จี พี่น้องเลือกได้หมดนะว่าแต่มันใส่ได้นะครับผมส่วนมากรถเก๋งเขาใส่ อ่า ที อี เนาะพี่น้องเนาะเอาพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตัวนี้เป็นเก๋งตัวร่องท็อปเด้อนะครับตัวร่องท็อปมีหน้าจอมีเกียร์ออโต้อ่ามีกล้องถอยพวงมาลัยเป็นมัลติกุญแจเป็นรีโมทนะครับผมมีมาดอกเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมถ้ามีสองดอกก็เอาไว้ใส่สองดอกนะครับแต่ว่ามีดอกเดียวกับว่าดอกเดียวนะครับรถเดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับรถเดิมรถสวยเลยนะครับผมร่องแก้มซ้ายขวาประตูประตูเดิมหมดจ้าพี่น้องเอาเบิ้งมั่งพี่ ด้านหลังครับ เบาะเดิมสวยงามบ่ล่มบ่ขวำเด้อพี่น้องเด้อนะครับภายในกว้างขวางนอนเล่นได้ตีลังกาได้หูฉลามมีถลอกนะครับเดี๋ยวเฮ็ดสีให้ไหม เดี๋ยวเฮ็ดสีให้ไหมชุดแต่งสปอยเลอร์หลังชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับผมเอาเบิ้งท้ายครับท้ายมีการเข้มสีมานะครับเพราะว่าฝากระโปรงมีห้อยแกะนะครับพี่น้องครับนะชนบ่ได้ลึกหรอกครับนะครับมีการเคียวเล็กน้อยนะครับมีการเก็บสีนะครับผมนี่เก็บสีนี่นี่เบิ้งมันแตกมันหักนี่เห็นบ่นี่นี่ห้อยอากมันห้อยอากมันหายมีการเข้มดากมานะครับผมอันนี้เว้าตามตรงนะครับแต่ว่าโดยรวมเครื่องดีเกียร์ดีโอเคใส่ได้บอกแม่แรงยางอะไรยังบ่เคยลงดินเลยบอกแม่แรงคู่มือยางอะไรอยู่ครบนะครับรถบ่เคยติดแก๊สนะครับอันนี้ป๋ายะการันตีให้นะครับสวยงามปี สองพันสิบหก ไม่แปดหมื่นโลจากพี่น้องชุดแต่งอีกรอบคันนะครับเบิ่งภายในงามงามงามโพดงามโพงามบักโมบักแตงบักฟักบักแฟงบักหอยเชอรี่บักกูดบักนาวบักสมโอนะครับบักฟักแฟงบักเชงโยบักหงเหี่ยวพี่น้องปี สองพันสิบหก สวยขนาดนี้โอ้โห น้องๆป้ายแดงอีกแล้วรถป๋าแต่ละคันนี่เนาะเอาเบิ้งห้องเครื่องน็อตฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์หม้อกงหม้อกอล่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมดนะครับอยู่ครบเครื่องยังอยู่ครบปกติใส่งานปกติแบตเตอรี่เสียแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมอันไหนว่าดีก็ว่าดีอันไหนว่าบ่ดีก็ว่าบ่ดีเนาะครับป๋ายะการันตีให้มองพี่เอาไปผ่อน หกพัน ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฮอดหน้าบ้านคือเก่า เอฟ ซี ป๋ายะเป็นกำลังใจให้ป๋ายะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้แชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแก้ว